สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรพอเพียงอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาขึ้นวงหรือมาทำวงตาข่าย เพื่อที่จะไปทำปุ๋ยวงตาข่าย นะครับ นอกจากที่ผมพาทำปุ๋ยในกระสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีปุ๋ยในตะกร้าแล้วนะครับวันนี้ ในวันต่อๆไปเนี่ยก็จะพาไปทำปุ๋ยวงตาข่าย ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจ อยากจะซื้อแบบนี้ก็ไปหาซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้าง ตาข่ายแบบนี้เรียกว่าตาข่าย ช่องเนี้ยตาข่ายเขาเรียกว่าอะไรนะตาข่ายขนาด1 นิ้ว 1 นิ้วก็คือ ช่องรูเข้ามาเนี่ยนะครับ ขนาด1 นิ้ว เขาขายอยู่ที่เม็ดละ30 บาท 1 วงจะใช้อยู่3 เม็ด ถ้าเราใช้2 เม็ดได้ไหมได้ ได้แต่ว่าวงมันจะเล็กลง แต่ถ้าเรา3 เม็ดเนี่ยมันจะพอดีมันจะพอดีเลยมันจะได้ ช่วงกว้างเนี่ย เมื่อเราทำวงเสร็จเนี่ยได้ช่วงกว้างเนี่ยประมาณ1 เมตร ความสูงของวงตะข่ายนี่ก็ความสูงหรือหน้ากว้างของวงตะข่ายเนี่ย ถ้าเป็นเอาแนวนอนก็เป็นหน้ากว้างนะถ้าเอาตั้งก็เป็นแนวสูงความสูง ก็จะอยู่ที่90 เซนนะครับ90 เซน ทีนี้เวลาทำ เนี่ยเราได้มาอย่างเงี้ยครับเนี่ยเขาตัดมาอย่างเงี้ย3เขาตัดออกมาเป็นผืนอย่างเงี้ย3 เมตร ทีนี้เวลาทำนะครับผมก็จะเอาไปใกล้ๆเนาะ บอกวิธีทำเลยนะครับ เอาใกล้ๆเลย เราก็เอามาบ่ายกันอย่างนี้ เอามาเหลื่อมกัน นะภาษาบ้านผมเรียกเอาบ่ายกัน เอามาเหลื่อมกันแล้วก็นับนี้ นับตารางนี้1 2 3 4 5 6เอาสัก6 ตาราง แล้วก็มาทาบอีกด้านหนึ่ง เอาด้านนี้นะครับด้านนี้มาทาบกัน ทาบเข้าไปให้มันได้6 ตารางเหมือนกัน นะครับ ทาบกันได้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ถ้ามีลวด ก็ใช้ลวดนะครับ ถ้าไม่มีลวดก็ใช้ สายรัด หรือเขาเรียกอะไรเทปพายเทปเพย แต่ผมชอบเรียกว่าตอกญี่ปุ่น มีขายตามร้าน สายรัดเส้นเล็กๆสายยางรัดพลาสติกเนี่ยมีขายตามร้าน ขายของถูกครับเนี่ย ถุงละ20 บาทเอารัดไว้ก่อน นะ เราก็จะล็อกทั้งสองมุม ล็อกด้านนี้แล้วก็มาล็อกด้านนี้ที่มันเหลื่อมกันมา ล็อกก่อนนะครับวิธีล็อกมัน อันนี้มันเล็กมองมันก็เห็น เมื่อล็อกด้านนี้ปุ๊บ เราก็กลับด้านล่างขึ้นมายกด้านล่างขึ้นมานะครับเอาด้านล่างขึ้นมา ก็มานับ6ตารางเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 6ปุ๊บก็ประกบกันไว้ เอาตะข่ายประกบไว้ เสร็จแล้ว เราก็เอา สายรัดเนี่ยรัดก่อน ถ้ามีลวดก็ลวดมัดนะครับ ท่านแม่บ้านที่อยากทำก็บอกให้ท่านพ่อบ้านทำให้นะครับอ้าวขาด ทำไม่เป็นก็ให้พ่อบ้านนะครับช่วยทำให้ ลูกให้หลานช่วยทำให้ได้ครับไม่ยากครับ เอาแค่มาประกบกันแล้วก็เราก็ เอาลวดมาผูกให้แน่นๆเอาลวดด้วยสายรัด ลวดรัดไว้งี้ก่อนแล้วรัดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ให้มันอยู่ทรงก่อนครับ เอาให้มันได้ทรงก่อนเลยนี้นะครับ ให้มันได้ทรงก่อน เมื่อมันได้ทรงอย่างนี้แล้วเนี่ย จะเป็นวงกลมอย่างนี้ละ นะเป็นวงกลมอย่างนี้ละ เนี่ยได้วงกลมละ นะเราก็ ทยอย เอาตะแคงขึ้นแบบนี้ ก็เอาสายรัดมารัดนะหรือเอาลวดมา มัดเนาะ นะครับไล่ล็อกก่อน ล็อกให้แน่นๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกต่อไป ตอนนี้ไล่ล็อกก่อน ง่ายนิดเดียวครับมาประกบไม่มีอะไรครับ เวลาไปซื้อก็บอกเขาสั่งเขาตัด3 เมตร ยาว3 เมตรจะเอากี่วงก็วงละ3 เมตร3 เมตรครับ ถ้าเรา2 เมตรมันก็จะวงเล็กเกินไป วงเล็กเกินไปทำได้เหมือนกันแต่วงเล็ก ล็อกด้านนี้เสร็จก็มาด้านนี้ เนาะ ที่บอกว่าเอา3 เมตร3 เมตรเนี่ยเพราะว่าผมทำมาหลายครั้งแล้วครับ ทำมาเยอะแล้วครับ เพราะว่า3 เมตรมันจะพอดีเวลาเราตั้งอะไรเนี่ย มันอยู่ทรง นะ2 เมตรก็เล็กเกินไป ใส่หญ้าใส่อะไรได้น้อย นะเมตรเดียวยิ่งเล็ก จะเอา5 เมตร6 เมตรมันกว้างเกินไปวงมันตั้งทรงไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเราเวลาเราทำวงตะข่ายแบบเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปใช้ไม้ไปค้ำละ นะครับไม่ต้องค้ำนะครับเอาตั้งเลยก็ทำปุ๋ยได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูในคลิปต่อไปก็จะทำปุ๋ยวงตะข่ายให้ดู ล็อกแน่นๆเวลาเราปุ๋ยเราสลายเสร็จเนี่ย การเอาปุ๋ยออกหรือจะเอาปุ๋ยไปตากนะครับ เราก็ต้องยกวงตะข่ายออก อันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำให้ดูเพราะผมหมักไว้หลายวงตะข่ายแล้ว หลายวงแล้ว อันนี้ล็อกประมาณนี้ เมื่อเราล็อกเสร็จก็ นี่ผมใช้สายรัดนะ ล็อกเสร็จก็ตัดปลายพวกสายรัดออก นะครับตัดปลายมันออก ตัดปลายมันออก เพื่อมันความสวยงามไม่เกะกะ ก็ทำกับลวดกับอะไรนี่ก็ต้องตะข่ายอย่างเงี้ยเป็นลวด นะครับก็ต้องระวังนะครับมันคม ปักมือนี่เลือดออกปวดมากนะครับผมเคยโดนมาแล้วครับ นะ เมื่อเราได้เสร็จเราก็จะได้วงตะข่ายแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้ นี่หน้าผมอยู่นี่เลยเนี่ย เอาตั้งอย่างนี้ เนี่ยมันตั้งทรงได้ เนี่ยเวลาเราเอาหญ้าใส่เอา ขี้วัวใส่แล้วก็จอบเกลี่ยๆอย่างเงี้ยตั้งวงแบบนี้ นะครับเนี่ยผมทำเสร็จ2วง นี่อีกวงหนึ่ง นะครับนี่อีกวงหนึ่ง อันนี้ซื้อมาใหม่เป็น2วงแต่เอามาทำให้ เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องเรา ดู1วงนะเสร็จแล้วครับ นะเสร็จละ การทำวงตาข่ายนะครับทำวงตาข่าย มันมีอีกแบบหนึ่ง ที่มันเป็นพลาสติกแบบนี้ครับเนี่ย แบบเนี้ย นะมันเป็นพลาสติกแบบเนี้ย <coughs> แบบนี้ก็ใช้ได้แต่มันอ่อน นะเวลาเราตั้งทำวงเนี่ย เราตั้งไม่ได้ ตั้งมันจะล้ม เพราะ พลาสติก วงตะข่ายที่เป็นพลาสติกแบบเนี้ย เวลาเรามาทำกองปุ๋ยหรือวงตะข่ายที่เราจะหมักปุ๋ยเนี่ยจะต้องเอาหลักมาตอกปัก อย่างน้อยก็4หลักเพื่อยึดไม่ให้มันล้มไปล้มมานะครับเวลาเราจะล้มกองปุ๋ยแล้วเอาปุ๋ยไปตากเนี่ย อันนี้จะลำบากครับลำบากเพราะมันจะฉีกจะขาดเนาะ ซื้อมาแล้วไม่ทนไม่คุ้มครับไม่คุ้มนะครับไม่คุ้ม นะครับ ถ้าใช้แบบเนี้ย ถ้าใช้แบบนี้ ซื้อมาครั้งเดียว ทำปุ๋ยได้หลายรอบ ผมที่ทำไปนะ ทำไปเป็นสิบสิบรอบสิบสิบครั้งแล้วก็ยังอยู่ยังคงทนถึงแม้มันอาจจะบุบบีบูบี้บ้างแต่มันก็ยังทำได้ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในเรื่องของการทำวงตาข่าย เตรียมการในการทำปุ๋ยวงตาข่าย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านมีคำถามสงสัย ดูแล้วยังไม่เข้าใจ สอบถามมาได้ครับเขียนคำถามลง ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะช่วยตอบเนาะบางทีเราอธิบายอย่างนี้มันไม่เห็นภาพใกล้ๆหลายท่านก็สงสัยก็ถามมาได้ครับถามมาได้ไม่มีปัญหาผมก็ยินดีที่จะตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ